สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับดิฉันนภาพรช่างกลและพี่บิ๊กไฟว์ใจดีค่ะระยะนี้ประเทศไทยตอนบนลมหนาวมาไวไปไวค่ะเพราะตั้งแต่วันนี้จนถึงสัปดาห์หน้าอุณหภูมิจะกลับมาสูงขึ้นแล้วค่ะ ใครที่คาดหวังจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นช่วงนี้อาจไม่เป็นไปตามคาดนะคะเนื่องจากประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะกลับมาสูงขึ้นอีกแล้วสาเหตุก็เนื่องมาจากว่าลมหนาวที่พัดปกคลุมในบ้านเราอ่อนกำลังลงแล้วนะคะขณะเดียวกันค่ะกลางสัปดาห์หน้าก็ยังมีลมทะเลพัดพาความชื้นเข้ามาปกคลุมอีกด้วยจึงทำให้ประเทศไทยตอนบนได้สัมผัสกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝนแล้วก็อากาศร้อนอากาศเย็นมีอากาศเย็นในตอนเช้าๆมีหมอกเกิดขึ้นได้รวมถึงอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสค่ะขณะเดียวกันพื้นที่ของภาคอีสานนะคะอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศารวมถึงยังมีฝนตกโปรยปลายลงมาได้บ้างเรียกได้ว่าเจอทั้งร้อนเย็นแล้วก็ฝนเลยส่วนในพื้นที่ของภาคใต้ค่ะจะมีฝนเพิ่มขึ้นเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมมาเลเซียค่ะจะมีกำลังแรงรวมถึงยังดึงลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกที่พัดปกคลุมในภาคใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและเกิดฝนตกหนักได้มาดูจากการคาดการณ์ปริมาณฝนกันหน่อยค่ะวันนี้ทั่วทุกภาคนะคะจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก็คือในพื้นที่ของภาคใต้ค่ะส่วนในพื้นที่ของภาคเหนือนั้นยังไม่ค่อยมีฝนปกคลุมสักเท่าไหร่แต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ 12 ค่ะปริมาณฝนนั้นจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าจะเห็นว่ากลุ่มฝนค่ะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมทั่วทุกภาคของประเทศเลยแต่หลังจากวันที่ 16 ไปแล้วฝนจะลดลงนะคะขณะที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องค่ะ ถึงอย่างไรก็ตามค่ะช่วงนี้ใครวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะบริเวณป่าเขาจากการตรวจสอบอุณหภูมิในช่วงเช้าที่ผ่านมาของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะจะพบว่าพื้นที่ของยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวจัดกันอยู่โดยอุณหภูมิต่ำสุดที่ 4.6 องศาเซลเซียสค่ะรองลงมาที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย 10 องศาเซลเซียสขณะที่พื้นราบอุณหภูมิต่ำสุดที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย 14 องศาเซลเซียสนะคะ โดยบิ๊กไฟว์เตือนภัยในวันนี้ค่ะต้องเตือนในพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนได้สัมผัสทั้งอากาศร้อนเย็นและก็ฝนค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 16 พฤศจิกายนเลยส่วนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะชาวใต้ต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มส่วนชาวเรือทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่าปกติด้วยนะคะ ขณะที่สภาพอากาศรายภาคในช่วงเวลานี้ค่ะพื้นที่ของภาคเหนือในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆอยู่แต่ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะโดยในภาคเหนือค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้อยู่ที่ 16 องศาเซลเซียสขณะที่เวลากลางวันค่ะมีอากาศอบอ้าวยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุดที่ 5 องศา ส่วนวันหยุดสุดสัปดาห์จนถึงต้นสัปดาห์หน้ามีฝนโปรยปลายลงมาอยู่ที่ 10-20 นะคะส่วนอุณหภูมิค่ะสูงขึ้นด้วย 1-3 องศาเซลเซียสส่วนในพื้นที่ภาคอีสานค่ะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะมีอากาศเย็นอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศา ส่วนต้นสัปดาห์หน้ามีฝนตกโปรยปลายลงมาค่ะมีฝนอยู่ที่10% ถึง 30% ของพื้นที่ส่วนใหญ่จะมีฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ทางตอนล่างของภาคไปกันที่ภาคกลางกันหน่อยค่ะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จนถึงต้นสัปดาห์หน้ามีฝนตกโปรยปลายลงมากลางวันอากาศร้อนอบอ้าวส่วนในช่วงวันที่ 14-16 ค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นอยู่ที่20% ถึง 40% ของพื้นที่กลางวันอากาศร้อนนะคะ ไปกันที่ภาคตะวันออกค่ะวันหยุดสุดสัปดาห์มีฝนเล็กน้อยแล้วก็เวลากลางวันมีอากาศร้อนนะคะในช่วงวันที่ 13-16 ค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นมีฝนอยู่ที่20% ถึง 40% ของพื้นที่เวลากลางวันอากาศร้อนเช่นเดียวกันไปกันที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันหน่อยค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงกลางสัปดาห์หน้ามีฝนอยู่ที่60% ถึง 70% ของพื้นที่นะคะแล้วก็ในทะเลคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรด้วยส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงกลางสัปดาห์หน้ามีฝน60% ถึง 70% ของพื้นที่เท่ากันค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งในทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร พื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์มีฝนเล็กน้อยนะคะอุณหภูมิต่ำสุดที่ 23 กลางวันอากาศร้อนส่วนต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์หน้าค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นอยู่ที่20% ถึง 40% ของพื้นที่กลางวันอากาศร้อนค่ะ ส่วนใครที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติป่าเขาต่างๆอยากสัมผัสกับอากาศเย็นค่ะสายแคมปิ้งต้องการจะกางเต็นท์ได้อย่างปลอดภัยท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจวันนี้เรามีคำแนะนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะประการแรกต้องหาที่กางเต็นท์ที่โล่งๆนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เจอกับพวกกิ่งไม้ใบไม้ต่างๆเพราะว่าการที่เราไปกางเต็นท์บริเวณที่มีต้นไม้ยืนต้นตายหรือว่ากิ่งไม้แห้งๆค่ะกิ่งไม้เหล่านี้อาจจะหล่นใส่เต็นท์เราได้และก็ก่อนกางเต็นท์ค่ะต้องมีการเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดด้วยเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะมีพวกแมลงหรือว่าสัตว์มีพิษอยู่บริเวณดังกล่าวได้นะคะและเมื่อกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต้องผูกยึดเต็นท์ให้มีความมั่นคงแข็งแรงเพราะว่าลมแรงบริเวณยอดดอยนั้นอาจจะทำให้เต็นท์เราพังเสียหายได้เช่นเดียวกันนอกจากนี้สิ่งสำคัญต้องเน้นย้ำกันเลยค่ะอย่าจุดไฟภายในเต็นท์โดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูบบุหรี่จุดเทียนจุดตะเกียงค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้แนะนำควรใช้ไฟฉายจะดีกว่าค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะควรสวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดค่ะสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายแล้วก็ป้องกันพวกแมลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกยุงค่ะยุงเนี่ยจะทำให้เป็นโรคไข้มาลาเรียได้รวมถึงไรอ่อนค่ะจะทำให้เราเป็นโรคไข้รากสาดใหญ่ได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงค่ะถ้ากลับมาแล้วเกิดอาการผิดปกติเกิดขึ้นต้องรีบพบแพทย์ในทันทีแล้วก็แจ้งการเดินทางการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ส่วนช่วงนี้ค่ะใครจะเดินทางไปต่างประเทศค่ะมาดูสภาพอากาศรายทวีปกันหน่อย ใครเดินทางไปที่ปักกิ่งของประเทศจีนค่ะเตรียมทั้งล่มแล้วก็เสื้อกันหนาวกันเลยมีทั้งฝนแล้วก็หนาวอีกด้วยส่วนที่มะนิลาไม่มีฝนแล้วนะคะอากาศใกล้เคียงกับบ้านเราเลยอุณหภูมิต่ำสุดที่ 26 สูงสุด 32 องศาส่วนที่ยุโรปค่ะมอสโกมีทั้งฝนและก็หนาวเมืองอื่นๆนั้นอากาศหนาวค่ะทั้งลอนดอนปารีสแล้วก็โรม ส่วนที่ทวีปอเมริกาใต้ค่ะแวนคูเวอร์มีอากาศหนาวจัดอุณหภูมิ-1 องศานะคะ LA ก็อากาศหนาวจัดเช่นเดียวกันริโอเดจาเนโรค่ะอากาศดีอากาศเย็นสบายค่ะ ไปกันที่ทวีปออสเตรเลียกันหน่อยค่ะเมลเบิร์นออกแลนด์มีฝนนะคะส่วนที่เวลลิงตันอากาศหนาวค่ะ ส่วนสีสันในต่างประเทศวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนตอนนี้เขามีการรณรงค์ใช้ไม้ไผ่แทนการใช้พลาสติกสาเหตุก็เนื่องมาจากว่าพลาสติกนั้นย่อยสลายยากขณะที่ไม้ไผ่นั้นถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ สาเหตุนี้นะคะทางรัฐบาลของจีนนั้นเขาก็เลยมีการรณรงค์ค่ะเพราะเนื่องจากว่าเขาพบว่าการผลิตพลาสติกทั่วโลกถึงกว่า 9 ล้านตันนั้นสามารถรีไซเคิลหรือว่าย่อยสลายได้เองเพียงแค่ 9% เท่านั้นขณะที่เหลือค่ะ 12% ต้องนำไปเผา 79% ต้องทำลายโดยการฝังกลบแน่นอนว่าจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ดังนั้นค่ะการใช้ไม้ไผ่ก็จะดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ระบบนิเวศด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์น้ำการป้องกันการพังทลายของดินรวมถึงยังสามารถสร้างอากาศบริสุทธิ์ได้อีกด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นภพรลมฟ้าพยากรณ์และพี่บิ๊กไฟว์ใจดีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ